ในการมาของตัว Event Path of Life นะครับผมที่ในอีเวนต์นี้เนี่ยก็จะมีของแจกก็คือตั๋วอัปเกรดตัวละคร 5 ดาวฟรีนะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่ที่สมัคร ID ก่อนที่ตัวเกมจะอัปเดตตัวของอีเวนต์นี้นะ โดยที่เราเนี่ยจะได้เลือกตั๋วอัปเกรดตัวละคร 5 ดาวขึ้น Elite 2 ได้เลยนะครับ ทำให้เพื่อนๆเนี่ยอาจจะไม่แน่ใจว่าควรจะเลือกอัปเกรดตัวละครไหนดี วันนี้ผมเต้จากช่อง MoonSainT ก็จะมาช่วยเพื่อนๆเองครับ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับผม อย่างแรกที่ต้องรู้ก่อนเลยเนี่ยคือเกมเนี่ยจะให้ตั๋วมา 2 ใบ ก็คือใบแรกจะเป็นตัวของ Senior Operator Training Invitation Letter นะครับผมโดยใบนี้เนี่ยจะเป็นใบที่เอาไว้อัปเกรดตัวละคร 5 ดาวที่ยังไม่ขึ้น Elite 2 ให้ขึ้น Elite 2 เลยนะครับ และอีกใบหนึ่งก็คือตัวของ Senior Operator Training Apparatus นะครับผม โดยใบนี้เนี่ยจะเป็นใบที่อัปเกรดตัวละคร 5 ดาวที่อยู่ในระดับ Elite 2 แล้วให้ขึ้นถึงเลเวล 80 ได้ฟรีเลยนะครับ แต่ว่าตัวของ Level Skill เนี่ยเราจะต้องไปอัพเอาเองนะครับ และทีนี้เนี่ยสำหรับปัญหาโลกแตกเลยก็คือ เราจะให้ใครได้รับเกียรติในการขึ้น Elite 2 เวล 80 นี้ล่ะ ซึ่งตัวละคร 5 ดาวในเกมณปัจจุบันตอนนี้ถ้าไม่รวมตัวละครจากอีเวนต์ collab อย่างเช่นตัวละครจากหน่วย Rainbow ตอนนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ 120 กว่าตัวเลยนะครับ ซึ่งถ้าให้ผมพูดสรรพคุณของตัวละครทั้งหมดเนี่ยก็น่าจะยาวมากๆเกินไปเลย เพราะงั้นผมจะพูดถึงแค่ตัวละครตัวตึงของแต่ละสายเลยนะครับผมสายละสัก 2-3 ตัว ให้เป็นข้อมูลสำหรับเป็นทางเลือกให้กับเพื่อนๆนะครับผม โดยผมจะพูดในส่วนของ Talent ตอนที่อัปเกรดจนถึง E2 แล้วไปเลยนะครับผม โดยตั๋วใบนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันก็ควรจะให้ตัวละคร damage เพื่อมาแบก ID มากกว่านะ แต่เผื่อว่าเพื่อนๆมีตัวละคร damage 6 ดาวเก่งๆแล้ว อย่างเช่นวิซาเดล โลกอส ตอน หรือว่าตัวของดีเจนแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับผม ก็เอาตัวนี้นี่ให้ตัวละครสายแท้งหรือว่าสายหมอก็ไม่ได้แย่มากนะครับ โดยตัวละครไหนที่ผมเคยพูดไปในคลิป 101 คลิปก่อนๆเนี่ย เพื่อนๆสามารถดูได้ย้อนหลังหลังจากจบคลิปนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผม ผมจะมาเริ่มจากสายแรกก็คือสาย Vanguard นะครับ โดยสำหรับตัวละครสาย Vanguard เนี่ยผมจะแนะนำเป็นตัวของคันทาบายเท็กซัสแล้วก็ตัวของแฟงอัลเตอร์นะครับผม โดยตัวข้อมูลของเท็กซัสแล้วก็ตัวของคอนทาบายเนี่ยเพื่อนๆสามารถดูได้จากคลิป 101 ที่ผมเคยทำไว้ได้เลยนะครับผม ในคลิปนี้เนี่ยผมจะขอพูดถึงน้องแฟงอัลเตอร์เลยนะครับสำหรับแฟง The Fire Sharpen หรือว่าแฟงอัลเตอร์เนี่ยจะเป็นตัวละคร Vanguard สาย Charger นะครับผม ที่ตัวจุดเด่นของน้องเนี่ยมันคือการลงสนามมาเพื่อปั๊ม DP แล้วก็ถอดออกไปอย่างไวๆเลยนะครับผมด้วยตัวความสามารถของ Talent แล้วก็ skill ของน้องนะครับสำหรับ Talent ของน้องเนี่ยจะทำให้ค่าลงสนามของน้องเนี่ยลดลง 3 หน่วย แล้วก็เมื่อน้องออกจากสนามเนี่ย unit ตัวถัดไปที่จะลงสนามจะมีค่าตัวถูกลง 1 หน่วยนะครับผม ก็ถือเป็น talent ที่ดีมากๆสำหรับการลงมาตั้งเกม เพราะว่าตัวค่าตัวของน้องก็ไม่แพง แล้วก็พอออกจากสนามเนี่ยคนถัดไปที่จะลงมาสนามต่อก็จะมีค่าตัวที่ถูกลงด้วยนะครับสำหรับตัวของ skill เนี่ยผมจะแนะนำเป็นตัวของ skill 2นะครับผมที่จะเป็น passive เมื่อลงสนามแล้วจะใช้งานทันทีนะครับ โดย skill นี้จะมอบพลังโจมตี พลังป้องกันเพิ่มขึ้นนะครับ ได้บล็อกเพิ่มขึ้น 1 และสามารถโจมตีศัตรูพร้อมกันได้ตามจำนวนบล็อกเลยนะครับ ทำให้สามารถเอามารับฝูงมอนกิกกี้ได้ต้นเกมได้ดีมากๆเลยนะ แถมด้วยสายของน้องเนี่ยที่จะต้องทำการ last shot ศัตรู ด้วยตัวเองเนี่ยถึงจะได้ค่า DP เนี่ยก็ทำให้น้องเนี่ยสามารถช่วยรีดค่า DP ช่วงต้นเกมได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ สำหรับสายถัดมาที่จะพูดกันก็คือตัวของสายการ์ดนะครับผม โดยผมขอแนะนำเป็นตัวของ Spectre นะครับ แลปแลนด์แล้วก็ลาพูม่านะครับผม โดยข้อมูลของ Spectre และแลปแลนด์เนี่ยผมก็ได้เคยพูดไปแล้วในคลิป 101 ตัวละคร 5 ดาวหน้าปั้นนะครับผม วันนี้เนี่ยก็จะพูดแค่น้องลาพูม่านะครับ สำหรับน้องลาพูม่านะผมจะเป็นตัวละครการ์ดสายเคียวนะครับผม ก็คือจะมีระยะโจมตีของน้องเนี่ยจะเป็น 1 แถวด้านหน้านะครับผม โดยตัวละครสายนี้เนี่ย จะตีศัตรูทุกตัวในระยะตามจำนวนบล็อกของตัวเองนะครับผม แล้วก็จะ heal ตัวเองตามจำนวนศัตรูที่ตีได้นะครับผม เพราะว่าน้องไม่สามารถรับ heal โดยตรงจากหมอได้นะครับ สำหรับ talent ประจำตัวของน้องเนี่ยก็คือน้องจะได้รับความเร็วโจมตีหลังจากที่กำจัดศัตรูได้นะครับผมสูงสุดอยู่ที่ 12 stack เลยนะครับ ในส่วนของ skill เนี่ยก็สามารถเลือกใช้ได้ตามความชอบได้เลยนะครับ skill หนึ่งเนี่ยจะเป็น skill ที่ต้องตีถึงจะได้แต้ม skill นะครับผม โดยจะใช้งานอัตโนมัตินะครับทำให้การโจมตีครั้งถัดไปเนี่ยแรงขึ้น แล้วก็โจมตี 2 ครั้งติดต่อกันนะครับ ในส่วนของ skill 2จะเป็น skill กดใช้งานนะครับผมแต้ม skill จะขึ้นอัตโนมัตินะครับ เมื่อกดใช้งานแล้วจะตีเร็วขึ้น ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับผม แล้วก็จะได้รับพลังโจมตีมากขึ้นไปอีกนะครับผม ถ้าเกิดว่าโจมตีใส่ศัตรูที่มี HP ต่ำกว่า 50%นะครับผม ทำให้น้องเนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถเอามายืนรับเลนชนเลน ได้นะครับผม สำหรับสายถัดมาจะเป็นตัวของสาย sniper นะครับผม โดยผมจะขอแนะนำเป็นตัวของน้อง Cruise Outer นะครับ Blue Poison April แล้วก็ Andriana นะครับผม โดยสำหรับ Cruise Outer เนี่ยผมก็ได้พูดไปแล้วในคลิป 101 คลิปที่ผ่านๆมานะครับผม เพราะงั้นผมจะขอไปเริ่มกันกับน้อง Blue Poison เลยนะครับ Blue Poison เนี่ยจะเป็นตัวละครสายยิงโดรนนะครับผมที่ไม่ได้มี skill หรือ talent ที่หวือหวาแต่ว่าสามารถพึ่งพาได้ดีเลยนะครับ ในส่วนของ talent ประจำตัวของน้องเนี่ยการโจมตีปกติจะทำการแปะพิษใส่ศัตรูนะครับผมทำ damage เวทใส่ศัตรูเป็นเวลา 3 วินาทีนะครับ ในส่วนของ skill เนี่ยนิยมใช้ skill 1กันนะครับผม โดย skill นี้เนี่ยจะเป็น skill ที่ต้องโจมตีถึงจะใช้งานได้นะครับผม แล้วก็จะใช้งานอัตโนมัตินะครับ โดยการโจมตีครั้งถัดไปเนี่ยจะโจมตีเพิ่มอีก1เป้านะครับผม แล้วก็จะตีแรงขึ้นด้วยนะครับผม แต่ด้วยตัวแต้ม skill เนี่ยที่มันน้อยนะครับผม ทำให้สามารถใช้งานได้ค่อนข้างถี่นะครับ ก็เป็นตัวละครที่อาจจะไม่ได้มีลูกเล่นหวือหวาอะไร แต่ก็ไว้ใจได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ สำหรับคนถัดมาก็คือน้องเอพริลนะครับผม น้องเอพริลก็จะเป็น sniper สายยิงโดรน อีกคนนึงนะครับผมที่มีจุดเด่นเนี่ยก็คือน้องมีระยะเวลาลงสนามใหม่ที่ค่อนข้างน้อยนะครับผมถ้าเทียบกับตัวละครสาย sniper ด้วยกันนะครับ ที่มาจากตัว talent ของน้องเองนะครับผมทำให้น้องเนี่ยกลายเป็นตัวละคร สายลงเร็วในหมวดหมู่ของ sniper ไปเลยนะครับผม โดย talent ประจำตัวของน้องเนี่ยจะทำให้น้องลดระยะเวลาลงสนามอีกครั้งเนี่ย 20 วินาทีนะครับผม และจะทำให้น้องเนี่ยมีค่าลงสนามที่ถูกลง 1 หน่วยด้วยนะครับผม ทำให้น้องเนี่ยเหมาะกับการเป็นตัวละครที่เอาไปจัดการตัวปัญหาตามขอบ map ได้ดีเลยนะครับ โดยสกิลที่แนะนำเนี่ยจะเป็นตัวของสกิล2นะครับผมสกิลนี้เนี่ยจะเป็น passive นะครับเมื่อลงสนามจะใช้งานทันที โดยหลังจากลงสนามแล้วเนี่ยน้องเอพิวจะรับพลังโจมตีที่เพิ่มขึ้น และยังได้รับตัวของสถานะพรางตัวนะครับผมจนกว่าจะหมดระยะเวลาสกิลด้วยนะครับ ก็น้องเอพิวเนี่ยเป็นตัวละครทางเลือกให้กับเพื่อนๆได้ลองพิจารณาดูกันนะครับผม สำหรับตัวละครต่อมาจะเป็นน้องอันเดรียนานะครับอันเดรียนาจะเป็นตัวละคร sniper สาย Dead Eye นะครับหรือว่าสายที่เลือกยิงตัวละครเกราะน้อยที่สุดก่อนนะ โดยสายนี้เนี่ยจะมีระยะยิงที่กว้างนะครับผมแต่จะยิงได้ช้า โดยที่เลือกตัวละครนี้ให้เข้ามาอยู่ใน list ด้วยเนี่ยก็เผื่อว่าเพื่อนๆจะชอบตัวละครจากหน่วย Abyssal Hunter หรือว่ากำลังจะเปิดหาป๋าอัลเปียนหรืออยากทำทีม Abyssal Hunter ให้ป๋าเขานะครับผมตัวละครนี้มี talent ที่สนับสนุนตัวละครจากทีม Abyssal Hunter ได้นะครับ โดยตัว talent ของอันเดรียนาเนี่ยเมื่อพกอันเดรียนาเข้าทีมไม่จำเป็นต้องลงสนามนะครับจะทำให้ตัวละครจากหน่วย Abyssal Hunter ได้รับความเร็วโจมตีที่เพิ่มขึ้นนะครับผม โดยตัวละครในหน่วยนี้เนี่ยก็จะมีตัวของ Spectre ทั้งร่างปกติแล้วก็ร่าง Alter นะครับสกาดิร่างปกตินะครับ อันตัวอันเดรนาเอง กลาเดียแล้วก็อัลเปียนนะครับผม โดยสำหรับสกิลที่ผมแนะนำเนี่ยจะเป็นตัวของสกิล2นะครับโดยจะเป็นสกิลแบบกดใช้งาน เมื่อกดใช้แล้วเนี่ยจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น การโจมตีจะ slow ศัตรูลงเป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับผมแต่ว่าตัวอันเดรนาเนี่ยจะไม่เล็งศัตรูที่มี HP ต่ำกว่า 50% อีกต่อไปแล้วนะครับ ซึ่งด้วยสายของน้องเนี่ยที่มันจะเล็งกิกกี้ก่อนเสมอเนี่ยทำให้การยิงหนึ่งนัดของน้องเนี่ยก็แทบจะส่งพวกกิกกี้กลับดาวได้เลยนะครับผมจากพลังโจมตีที่มากขึ้นจากสกิลนะ โดยตัวละครนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ได้ชอบในทีมของ Abyssal Hunter จริงๆเนี่ยก็ไม่ต้องใช้ตัวกับน้องนะครับผมเพราะว่าทีมนี้เนี่ยเอาเข้าจริงๆเนี่ยมันใช้ทรัพยากรในการปั้นที่เยอะมากๆนะครับผม ว่าจะต้องปั้นตัวละครขึ้น E2 เพื่อมาทำโมดูลให้กับตัวละครในทีมนะครับผม ซึ่งการทำโมดูลเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นมิตรกับผู้เล่นใหม่เลยนะ เพราะว่าทีม Abyssal Hunter เนี่ย มีตัวละคร 6 ดาวเต็มไปหมดเลยนะครับผมมีแค่น้องอาร์เจน่าที่เป็นตัวละคร 5 ดาวแค่ตัวเดียวในทีมนะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดใจเนี่ยรักในทีมแห่งท้องทะเลทีมนี้เนี่ยก็รับน้องมาพิจารณาด้วยนะครับผม ลิกซามเนี่ยน้องจะเป็นแท้งสาย Sentry Protector นะครับผมหรือว่าแท้งสายที่ตีไกลนะครับผม โดยมี talent ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับผม สำหรับ talent แรกเนี่ยเมื่อลิกซามโดนโจมตีนะครับผมจะทำการพื้น skill point ให้กับตัวเองแล้วก็เพื่อน1คนในระยะ4ช่องรูปบวกแบบสุ่มนะครับผม ก็ถือเป็นตัว ปั๊มแบตเตอรี่ให้กับตัวละครที่หิวแต้ม skill มากๆได้เลยนะครับสำหรับ talent 2เนี่ยจะเพิ่มค่าต้านทานให้ตัวเอง10นะครับผมก็ตรงๆเลยนะครับ สำหรับสกิลเนี่ยสามารถเลือกใช้งานได้ตามสถานการณ์เลยนะครับสกิลหนึ่งเนี่ยจะเป็นสกิลที่ต้องโดนตีก่อนถึงจะได้แต้มสกิลนะครับผมและจะใช้งานอัตโนมัติเมื่อแต้มสกิลเต็มนะครับ โดยจะสามารถบล็อก damage ได้ทันที1ครั้งนะครับ และยังเพิ่มพลังป้องกันอีกเป็นเวลา8วินาทีนะครับ สำหรับ skill 2เนี่ยจะเป็น skill ที่ต้องโดนตีจะได้แต้ม skill แต่เป็น skill แบบกดใช้งานนะครับผม เมื่อกดใช้งานแล้วจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สามารถโจมตีศัตรูได้พร้อมกันถึง 3 ตัวทำ damage เป็นเวทนะครับผมและมีโอกาสที่จะทำให้ศัตรูติด stun ได้ แต่ว่าจะตีช้าลงนะครับผม และเมื่อหมดระยะเวลา skill เนี่ยจะทำให้ตัวลิกซามเนี่ยติด stun เป็นเวลา 5 วิด้วยนะครับ สำหรับน้องคนนี้เนี่ยก็ถือเป็นตัวละครที่น่าสนใจ ถ้าเกิดว่าในทีมของเพื่อนๆเนี่ยมีตัวละครที่อยากได้แต้ม skill มาใช้เรื่อยๆนะครับผม ตัวละครถัดมานะผมก็คือน้องเบสไลน์นะครับ เบสไลน์เนี่ยจะถือเป็นแท้งสาย heal ที่สามารถเอามาชนตัวละครสายเวทได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ โดย talent ประจำตัวน้องเนี่ยน้องจะได้รับค่าต้านทานเวท 12 นะครับผม และถ้าเกิดว่ามีเพื่อน อยู่ในระยะ 8 ช่องรอบตัวของน้องเนี่ยก็จะได้รับค่าต้านทานเวทเพิ่มอีก 4สำหรับ skill เนี่ยสามารถเลือกใช้ได้ตามสะดวกเลยนะครับ skill 1เนี่ยจะเป็น skill ใช้งานอัตโนมัตินะครับผมแต้ม skill ขึ้นเองตามธรรมชาตินะ เมื่อมีเพื่อนในระยะ ที่มี HP ต่ำกว่า 50% เบสไลน์จะทำการ heal ให้คนนั้นอัตโนมัตินะครับผม โดย skill นี้สามารถเก็บ stack ได้นะครับ skill 2เป็น skill แบบกดใช้งานนะครับผม เมื่อกดใช้แล้วจะหยุดโจมตี และจะโฟกัสไปที่การ heal อย่างเดียวนะ และรับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น และการ heal แต่ละครั้งจะมอบ barrier ที่ป้องกัน damage เวทให้ได้ด้วยนะครับ สำหรับสายถัดมานะผมจะเป็นสาย medic นะครับผม โดยสาย medic เนี่ยผมก็จะมีแนะนำหลายตัวเลยนะครับผม แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะถูกพูดไปในคลิปก่อนหน้าไปหมดแล้วนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นตัวของน้องฮันนี่เบลลี่ น้องมัลเบอรี่ ฟิลอปซิปวอลฟารินนะครับผม โดยในคลิปนี้เนี่ยผมจะขอพูดถึงตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ยังไม่ได้พูดถึงนะครับผมก็คือตัวของ Silence นะครับ สำหรับ Silence เนี่ยจะเป็นหมอ heal เป้าเดี่ยวนะครับผมที่มี skill ที่น่าสนใจอยู่นะ talent ประจำตัวของน้องเนี่ยเมื่อ Silence ลงสนามแล้วจะทำให้ตัวละครสาย medic ทุกคนเนี่ยตีเร็วขึ้นนะครับผม โดย skill ที่น่าสนใจเนี่ยมันคือตัวของ skill 2นะที่เมื่อแต้ม skill เต็มแล้วเนี่ยจะทำให้เราสามารถลงโดรนในพื้นที่ไหนก็ได้นะครับผมที่สามารถลงตัวละครได้นะครับ โดยโดรนนี้เนี่ยจะทำการ heal เพื่อนทุกคนในระยะ 8 ช่องรอบรอบตัวโดรนนะครับผม แล้วก็จะทำลายตัวเองทิ้งเมื่อครบ 10 วินาทีนะครับ โดยความแรงในการ heal เนี่ยจะขึ้นตามเลเวลของตัวของ Silence นะครับ แล้วก็จะสามารถลงโดรนในสนามได้เพียงแค่ครั้งละตัวนะครับผม ต่อให้แต้ม skill ขึ้นเต็มแล้วก็ตามนะ ก็ถือเป็นหมออีกคนหนึ่งที่สามารถช่วย heal ได้โอเคเลยนะครับผม แถมตัวโดรนเนี่ยสามารถเอาไป heal ในจุดที่เพื่อนอยู่ไกลไกลๆได้เลยนะครับ สำหรับตัวละครสาย supporter เนี่ยผมแนะนำเป็นน้องชามาเล่นะครับผม ถ้าเกิดว่าอยากปั้นจริงๆอะนะ โดยตัวของชามาเล่เนี่ยผมได้พูดไปแล้วในคลิปที่ผ่านมานะครับผม สามารถไปดูได้หลังจบคลิปนี้นะครับ ในส่วนของตัวละครสาย Specialist เนี่ย ผมไม่รู้ว่าผมจะแนะนำเป็นตัวไหนดีนะครับผม เพราะว่าไม่ได้มีตัวไหนที่มี skill หรือว่า talent ที่มันน่าสนใจเลยนะครับผม ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ มีตัวละครไหนที่อยากจะแชร์เกี่ยวกับตัวละครสาย Specialist เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ และนั่นก็คือทั้งหมดของตัวละคร 5 ดาวที่ควรค่าแก่การใช้งานตั๋วอัปเกรดนะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะช่วยให้ข้อมูลกับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรสามารถพิมพ์ไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปตามตอบให้นะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมกด Subscribe ช่องนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผมนะ และสำหรับวันนี้ผมเต้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ